สวัสดีนักเรียนและผู้ปกครองทุกๆท่านนะครับ ก็มาพบกับครูต่องอีกแล้วนะครับ นะในรายวิชาสุขศึกษา นะครับวันนี้ก็จะเป็นของนักเรียนชั้นป.3 นะครับเรื่องการเจริญเติบโตตามวัย นะครับ การเจริญเติบโตตามวัย นะมนุษย์ก็จะแบ่ง วัยต่างๆก็คือวัยทารก วัยเด็กวัยรุ่น วัยผู้ใหญ่ วัยสูงอายุ นะ การเจริญเติบโตตั้งแต่ทารกเลยทารกเกิดมาตัวเล็กๆนะครับตัวเล็กๆเมื่อเวลาผ่านไป ก็จะมีพัฒนาการแล้วก็การเจริญเติบโต นะครับ ก็จะเข้าสู่วัยเด็ก นะครับ ก็จะมีน้ำหนักตัวมากขึ้นส่วนสูงที่เพิ่มมากขึ้นหน้าตาก็เปลี่ยนแปลง จากทารก ก็จะเปลี่ยนหน้าตาจะเปลี่ยนแปลงขึ้น นะครับ ความคิดความอ่านมีมากขึ้นการมีเหตุผล มีมากยิ่งขึ้น พอเข้าสู่วัยรุ่น หน้าตาก็จะเปลี่ยนแปลงอีก นะครับสูงมากขึ้นน้ำหนักตัวก็เพิ่มมากยิ่งขึ้น นะครับ พอไปเรื่อยๆนะครับเมื่อเจริญเติบโตไปเรื่อยจะถึงจุดจุดหนึ่งที่ร่างกายจะหยุดการเจริญเติบโตนะครับความสูงจะคงที่ นะครับความสูงจะคงที่ อันนี้แต่น้ำหนักตัวเนี่ยสามารถที่จะเพิ่มหรือลดได้ น้ำหนักตัวเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าเรารับประทานอะไรไปบ้าง และเราใช้พลังงานไปเท่าไหร่ ต่อวัน นะครับ คราวนี้ พอถึงจุดจุดหนึ่ง ที่ การเจริญเติบโตเนี่ยหยุดการพัฒนานะครับ นะ พอไปเรื่อยๆนะครับ วัยสูงอายุเนี่ยร่างกายจะเริ่มเสื่อมสภาพลง นะข้อต่อต่างๆนะครับกระดูกกล้ามเนื้อจะมีการเสื่อมสภาพนะครับเพราะฉะนั้นในวัยสูงอายุเนี่ยเราจะสังเกตว่า จะมีโรคภัยต่างๆเนี่ย เข้ามาค่อนข้างเยอะ นะครับซึ่งก็เป็นธรรมชาติเนาะว่า พอร่างกายเสื่อมสภาพเนี่ยก็คือร่างกายไม่แข็งแรงแล้ว นะครับก็จะมีโรคภัยต่างๆเกิดขึ้น
เด็ก
นะครับคราวนี้
สวัสดีค่ะ
ในวัยสูงอายุเนี่ย นะครับ ตอนร่างกายเสื่อมสภาพนะครับก็จะต้องมีการดูแล นะครับหรือไปพบแพทย์ เพื่อรักษาอาการต่างๆแต่คราวนี้ร่างกายคนเราเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับการดูแลนะครับบางคนดูแลร่างกาย นะครับ ร่างกายแข็งแรง นะครับทำให้การเสื่อมสภาพเนี่ยมันมีอาการที่น้อย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยร่างกายแข็งแรงดีที่สุด นะครับ คราวนี้ การเจริญเติบโต ร่างกายเนี่ยนะครับเราสามารถสังเกตได้ จริงๆจะมีเกณฑ์เทียบอยู่แต่ว่า ถ้าเราไม่ได้อิงเกณฑ์ตัวนั้นเนี่ยเราก็สามารถสังเกตได้นะครับว่าคนคนนั้นเนี่ย ร่างกาย นะครับสุขภาพเป็นยังไง นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าอยากสุขภาพดีแข็งแรง นะครับ เราจะต้องดูแลร่างกายของเรา นะ การกิน นะครับให้ครบ5หมู่ ออกกำลังกาย นะครับแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอ ในขณะที่เราหลับเนี่ยร่างกายจะมีการซ่อมแซมตัวเอง หลั่ง ฮอร์โมนต่างๆเพราะฉะนั้นต้องนอนให้เพียงพอนะครับ คราวนี้ ครูมีข้อสังเกตให้นักเรียน นะครับ ให้นักเรียนสังเกตทุกคนนะครับ ให้เราสังเกตตัวเอง นะครับให้เราสังเกตตัวเองว่า มีการเจริญเติบโตเนี่ย จากเด็กเลย นะครับจนปัจจุบันเนี่ยมี การเจริญเติบโตพัฒนาการ ด้านใดบ้าง ใครมีลูกตอนเด็กๆลองมาดู นะหน้าตาเปลี่ยนแปลงไหม สูงขึ้นน้ำหนักตัวเพิ่มมากขึ้นไหมหรือว่ายังไง นะครับความคิดลักษณะนิสัยเปลี่ยนแปลงไหม นะครับ ก็ฝากให้นักเรียนไปลองสังเกตดูนะครับ สำหรับ วันนี้ คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนเนาะ เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับสวัสดีครับ